กวักมรกตด่างแต่ผมเคยเห็นด่างแต่ใบมันจะไม่ยาวแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ แต่นี่คือใบยาวมากนี่ครับ โอ้ยนี่ก็200เพื่อนๆ
ใบมันสวย
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาดูต้นไม้แปลกๆนะครับ นี่ครับ ไปกัน แม่ค้ากำลังนั่ง แม่ค้าสวัสดีครับ ไหน นั่งทำอะไรเอ่ย
ทำ วักมรกตด่าง
โอ้กวักมรกตด่าง
ใช่
พันอะไรเนี่ยทำไม
ใบใหญ่สวย
ไม่เคยเห็นเลย
แม่พันธุ์มัน
นี่แม่พันธุ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆดูหน่อยชื่ออะไรเนี่ยคอมเมนต์มาบอกด้วยและก็ราคากี่บาทคอมเมนต์มาบอกด้วยครับใครที่รู้จักราคานะครับนี่
ก็
กวัก
แม่ค้าไม่รู้เพิ่งได้มา
มรกตอะไรนะที่แม่ค้า
วักมรกตด่าง
ได้ชื่อมากวักมรกตด่างแต่ผมเคยเห็นด่างแต่ใบมันจะไม่ยาวแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ แต่นี่คือใบยาวมากนี่ครับ อันนี้ต้นแม่ ดูหลังใบ นี่ครับ
สวย
นี่ครับดูก้านของเขา โอ้นี่ด่างตรงนี้เพื่อนๆนี่
ด่างตั้งต้นเลย
ไม่เคยเห็นเหมือนกันก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู นี่ครับใครที่รู้จักว่าชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาบอก เพื่อนๆที่ดู YouTube ด้วยนะ เพราะบางคนก็ยังไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่ สวยงามมากนี่ใบของเขา แม่ค้ากำลังชำไว้ นี่นะครับ ใครที่รู้ว่าราคาตอนนี้อยู่ประมาณกี่บาทก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกแม่ค้าก็ ยังไม่ได้ตั้งราคาเหมือนกัน นี่ก็เสน่ห์จันทร์ขาว แม่ค้าส่งไหมถ้ามีคนซื้ออันนี้
ส่ง
กี่บาท
อันนี้600
600ค่าส่งกี่บาท ขายถูกจัง600นี่
ยังไม่รู้เลยค่าส่งกี่บาท
600ค่าส่ง80 บาทขั้นต่ำเนาะ
ใช่
นี่ มีกระถางเดียวนะใครอยากได้เนี่ย
แต่ฟอร์มมันสวย
ความสวยมีกระถางเดียว นี่เสน่ห์จันทร์ประกายดาวอันนี้ยังไม่ได้ขายนะไว้ต้นแม่ นี่นะครับ
ประกายดาวชมพู
โอ้ประกายดาวชมพูนี่ครับ
ใช่ มันจะออกถ้ามันใบใหญ่แล้วมันจะออกชมพู
อ๋อถ้าใบใหญ่จะออกชมพูนี่ครับ
เห็นไหมมันจะเริ่มออกชมพู
นี่ครับ ตอนนี้ก็ กำลังจัดร้านอยู่เนาะครับเนาะได้ช้างเหลืองมาด้วย
ใช่
ช้างเหลืองไว้ตั้งแม่พันธุ์ละครับ
ใช่ค่ะมันมี เรา
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ไอ้นี้ต้นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแต่ต้นนี้
ไม่ด่าง
มันด่างอยู่แต่ด่างไม่สวยเท่าไอ้ต้นนั้นเนาะ
ด่าง ไม่สวยไอ้ต้นแม่มัน
นี่ครับ แล้วนี่ขายไหมเนี่ย กวักใบโพด่างขายไหมครับนี่ ยังไม่ขายใช่ไหม
ใช่เพราะยังไม่รู้ราคา
ยังไม่ได้ขายมีส่วนมากแม่ค้าก็ ไปนำเอามามีแต่หนึ่งกระถางนี่นะครับแต่ผมสะดุดตาไอ้ต้นนี้ เพื่อนๆก็คงคิดเหมือนผมแหละนี่น้องแม่ค้าเนาะสวยจริงเนาะ
ใช่สวยจริง
จริงนี่ครับนี่
ใครเข้ามาที่ร้านเขาก็ว่าสวย
เนี่ยใบเขายาวมากนี่ครับ ประมาณเกือบ 30 เซนครับเพื่อนๆนี่ครับ
ใบยังยาว ยาวกว่ากวักเราธรรมดา
นี่ครับ ไอ้กวักธรรมดาเราเคยเห็นนะครับแต่ไอ้แบบนี้ครับ เหมือนลิ้นวัวเลย
อันนี้มันด่างจากต้นเลยนะ
มันด่างจากต้นเลยครับนี่ ไม่เคยเห็นจริง มีกี่ใบหนึ่ง เดี๋ยวผมนับก่อน นี่กี่ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบครับเพื่อนๆใบละหมื่นไหมขายไหมแม่ค้า ใบละหมื่นเนาะเพื่อนๆอย่ามาขอซื้อแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าขายจริงนะ ผมก็ไม่รู้ราคาหรอกผมก็พูดเล่นไปงั้นนะครับนี่ ผมเห็นความสวยก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับ นี่เขากำลังออกมาใหม่เนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่
นี่ สวยจริงแม่ค้ามีอะไรมาใหม่ๆพาเดินดูหน่อย ก็วันนี้ก็เพิ่งจัด นี่ต้นอะไรเนี่ย
สวย
ต้นอะไรรู้จักชื่อไหม หรือเป็นพวก คล้าแน่นอน
ใช่
คล้าอะไรไม่เคยเห็นใบด่างแบบนี้เลยเนาะ
สวย
นี่ครับพอดีแม่ค้าก็จะนำพวกไม้ผลแล้วก็ พวกต้นไม้มานะครับกำลังจัดร้านอยู่นะครับ กำลังจัดร้านอยู่น่าจะ
คุณเลยก็มา
จัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ บางทีเราถ่ายผ่านเพื่อนๆอยากได้ต้นอะไรก็ บอกนะบอนกระดาษดำกี่บาทเนี่ย มีต้นเล็กไหม นี่ต้นเล็กเนี่ยขายไหมเนี่ย
ขายแม่พันธุ์มันอยู่นู่น
นี่ต้นเล็กเนี่ยขายไหม
ขาย
กี่บาท ไอ้ต้นเล็กน้อยๆเนี่ย
ต้นนี้มันก็ขายเพราะต้นใหญ่มันอยู่นู่น
อ๋อแต่ต้นเล็กขายใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆนี่ต้นเล็กแบบเนี้ยส่งง่ายครับ บอนกระดาษดำ โอ้นี่ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้เขาซื้อแล้ว
อันนี้เขาซื้อแล้วเหรอ กี่บาท
5,000
5,000เหมือนกวางเลยเพื่อนๆมาเอาสิ้นเดือนนี่5,000
เขามาเอาสิ้นเดือนนี้
บาท โอ้เกือบเดินลอดไปเมื่อกี้โดนใบเขาหักอีก 5,000 บาทใบเขาถ้าโดนฝนเงี้ยเขียวเขียวสวยงามมากเลย นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นพวก อันนี้ไม้จัดสวนนะเนี่ย
เสน่ห์จันเขียว
เสน่ห์จันเขียวบ้านนี่ครับ กี่บาทนี่ โอ้ใบสดชื่นมาก
เสน่ห์จันเขียว
มีแต่ต้นแม่
เขาก็ให้มากระถางนึงนี่แหละ
อ๋อมีกระถางหนึ่งเอาไว้ตั้งแม่ก่อนเนาะ
ใช่
ถ้ามีคนขอซื้อก็จะซื้อขาย
ใช่
นี่ฟาโร เปลี่ยนกระถางฟาโรหน่อย
ฟาโรห์เป็นกระถางก็ใหญ่แล้วเสือพรานก็เหมือนกันนะเสือพราน
ครับ นี่ครับสะพานกระถางกี่บาท
เสือพรานทหารพรานเสือพรานก็
อ๋ออันนี้ทหารพรานกับเสือพานนะครับเพื่อนๆ
300
300แม่ค้ายกให้ดูหน่อย
ถ้า
เอาเสือพานก่อน
เป็นกระถางก็ใหญ่แล้วเนี่ย
ไอ้นี่เสือพานใช่ไหม
ใช่
เสือพาน300ประมาณ40 เซนนะเพื่อนๆอันนี้เสือพาน
ต้น ต้นใหญ่แล้วเป็นกระถางก็ใหญ่เลย
เอาทหาร มีอะไรนะเสือพานกับทหารพานใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวให้เขาเพื่อนๆเขาดูความแตกต่าง
ทหารมัน
มัน
ทห
เพื่อนๆอาจจะรู้แค่เสือพานนะแต่นี่มีทหารพานนะเดี๋ยวผมจะบอกว่า
ารมันจะเขียว
มันแตกต่างกันตรงไหน แม่ค้าเอาวางไว้ใกล้ๆกันหน่อยเสือกับทหารนะครับ ให้เพื่อนๆดู ไหนอันไหนเสืออันไหนทหาร
อันเนี้ยเสือพรานเสือพรานมันจะเขียว
อันนี้เสือพาน
ใช่
ไหนทหาร
ทหารมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันเขียวมันจะแตกต่างกันนิดนึง
ไหนแตกต่าง
ก็อย่างเงี้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
เสื้อพราน
นี่เสือพาน
ใช่
ทหารไอ้เป็นนี่
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆใช่ไหม
ใช่
ไหนเสือพาน
ก็อันนี้แหละใช่
อันนี้ ทหาร
นี่เนี่ย มันจะเป็นพวกนี้เห็นไหมจะออกเขียว
อ๋อและอันนี้มันมีขาวด้วยครับ
มันถ้ามันใหญ่มันก็จะขาวนิดนึง
อ๋อจะขาวนิดนึงแต่มีต้นแม่นะถ้าต้นแม่จะมองเห็นชัดเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่300หมดใช่ไหม
โน่นต้นแม่อยู่โน่น ใช่
โอ้ต้นสูงมากเลย
ต้นใหญ่แล้วแต่จะพร้อมเปลี่ยนกระถางแล้ว
ส่งให้เขาได้ไหม แบบเนี้ย
ได้มีอันนี้ได้มาห้ากระถางเอง
แต่ส่งรับส่งด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับใครอยากได้นะครับ
นี่ห้า
นี่ล่ะ ขายกี่บาท
อันนี้ก็300เหมือนกัน
ไหน300
พวกนี้นะ
ยกมา300 บาทเพื่อนๆ นี่นะ300
ใช่ มันใหญ่แล้วพวกนี้
ต้นใหญ่เลยนะ
มันใหญ่หมดแล้ว
มีรากยัง
มีหมดแล้ว
ไหนดูรากหน่อย
มันจะแทงออกมาหมดแล้ว
อ๋อนี่ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เมื่อกี้ใส่เดือนเพื่อนๆ แต่300ต้นก็โอเคนะเนี่ย
ต้นใหญ่แล้วนะ
นี่300มี4กระถางนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวให้แม่ค้าแพ็คไปให้
มันมี นี่ห้าแต่พอดีเขามาซื้อไปแล้ว
นี่ล่ะแบ็คโครอน กี่บาท
500เพราะว่ามันต้นใหญ่แต่พร้อมเปลี่ยนกระถางได้เลย
500 พร้อมเปลี่ยนกระถางนี่นะ500เนี่ย
ใช่ต้นใหญ่นะ เนี่ย
ถูกมากเลยเพื่อนๆ500นี่สูงประมาณเกือบ80 เซนนะเนี่ยส่งได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
เห็นไหม
ส่งได้ไหม
ส่งได้
เคยส่งไหมแบบนี้ส่งยากนะผมเคยส่งแล้ว
ใช่
มันชอบงออ่ะ
เห็นไหม
อ๋อนี่
เปลี่ยนกระถางมันก็ใหญ่
500 บาทใช่ไหมตัวนี้
ใช่
แล้วตัวนี้ล่ะ แบ็คอะไรเหมือนกันใช่ไหม
ราคาเดียวกัน ไม่คนละอย่าง
คนละชื่อ
เพราะว่า
ยกให้ดูหน่อย คนละชื่อใช่ไหม
เขาบอก ใช่ เขาบอกว่า
แก 500เหมือนกัน
มันจะเหมือนแก้วอ่ะมันจะ
อ๋อแต่คนละชื่อนะเพื่อนๆ
เนี่ย ใช่อันนี้อะไรนะ เขาเขียนไว้ในกระดาษอยู่แต่
อ๋อแต่ไม่เป็นไรแต่500เหมือนกัน
ใช่แต่อันนี้มัน
อันนี้ก็500เหมือนกัน
ใช่มันคนละสายพันธุ์
นี่ครับ แล้วนี่ก็ขายด้วยเนาะ
อันนี้ก็ด่างเห็นไหม
ไอ้นี่กี่บาทด่างเงี้ย
อันนั้นก็ราคาเดียวกันแหละ
กี่บาท
ก็500เหมือนกันแต่มันติดด่าง
อันนี้นะ อันนี้500
เห็นไหม
ติดด่าง500มีอยู่ต้นเดียว
มีต้นเดียวนี่
ต้นใหญ่มากแม่ค้าถือให้ดูหน่อยถือไหวไหม ให้เขาดูส่งไหมแบบนี้ส่งไหวไหม ส่งได้ไหมครับ
ส่งได้
ส่งได้เพื่อนๆนี่ 500
แต่ถ้าเราเป็นกระถางใหญ่เลยนะ
นี่ไอ้ด่างเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ มีอยู่ต้นเดียวใครอยากได้ก็ โทรมาหาแม่ค้านะมีต้นเดียวนั่นน่ะแต่เสือพานบอกเลยทีเด็ดเลยกระถานพาน
เอออันนี้มัน
ไม่แพงครับ300ต้นสูงมากเลย นี่ครับ
แตก
ไหนไปฝั่งโน้นเดี๋ยวผมอ้อมก่อน นี่ถ้าเป็นกวักมรกตเนาะ ธรรมดาใบก็จะสั้นนะครับแต่อันนั้นเมื่อกี้ใบยาว
ใช่
นี่ครับ
กระถางแต่เสื้อพานเหมือนกันหมด
นี่เสือพานนี่ ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เสือพานไหนทหารพานอยู่ไหน
ทหารมันจะเดี๋ยว นี่นะกระถาง
ทหารพานหนีไปแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ค่อย
ทหารพานไม่อยู่แล้วเพื่อนๆอยู่ไหม ในต้นแม่เขาน่ะ
ใช่ก็วันนั้นพี่เอาตากแดดแล้ว
อ๋อนี่ต้นแม่เขาเหลือแค่นี้
ใช่ที่ยายมาตอนนั้นน่ะตาย
อ๋อต้นแม่เขาตายเพื่อนๆเพิ่งขึ้นมาโอ้เสียดายตอนแรกมันใหญ่เท่าต้นนี้เลยเนาะ
มันก็เพิ่งขึ้นมา ใช่
นี่ต้นแรกใหญ่เท่าต้นนี้เพื่อนๆพี่แกย้ายต้นไม้มาแล้วตากแดดแล้วมันก็ตาย อ๋อนี่กวักมรกตดำ เขียว นี่ครับผม
ดำมันเยอะแล้วแต่ไอ้ด่างนี่แหละ ขึ้นมา
แต่ด่างน่ะสวยงามมาก อันนี้อะไรสีทองเหรอ
ใช่
วันนี้สวย อันนี้สวยจริง ส่วนมากเขาชอบเอาไปปลูกไว้ตามบ้าน
เห็นไหม เห็นเลมอนไหมเห็นใบเลมอนไหม
ครับ
ใหญ่มากเลย
เลมอนลาม แต่เนี่ยสวยเนี่ย
ถ้าเราปลูกนี่ใหญ่เลยนะ
มันจะเป็นสีทองนะครับตัวนี้ สวยงามมาก นี่นะครับ ใครที่สนใจต้นไม้อะไรก็ แวะมานะมาซื้อ อยู่ติดถนนเลยเส้นบุรีรัมย์ไปสุรินทร์นะครับ นี่ติดถนนเลยขับรถมาก็ก่อน สุรินทร์ไปทางนี้นะเพื่อนๆนี่ครับบุรีรัมย์ก็ไปทางนี้ ก็มาเจอ ไหนดูต้นนี้หน่อยกี่บาท นี่ตอนนี้เขากำลังฮิตอยู่
อันไหน200
200หมดใช่ไหม
200มาเลยนะต้นนู่นยิ่งสวยใหญ่
200หมดครับเพื่อนๆในนี้
เนี่ยต้นเนี้ย
นี่นะเป็นแถวเนี่ย200หมดนะ
พวกนี้
ผมไม่ได้บอกชื่อหรอกเพราะผม
เนี่ย
แต่แม่ค้าบอก200หมด
เห็นไหม
อันนั้นกี่บาท
200
200บาท
สวยไหม
รู้จักชื่อไหม ส่งไหมเนี่ยแบบนั้นน่ะ ถ้าเขาสั่งส่งเขาไหม
มันส่งยากนะ
ส่งได้ไหม
มันส่งได้แต่มันยากนะ
ส่งไหม
ส่ง <laughs> ก็ได้
ค่อยๆคุยกันเองนะเดี๋ยวถ้าใครโทรมาถามจะส่งไม่ส่งแต่200หมดนะ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆ200หมดเลยนะเนี่ย
เนี่ย200เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้แต่
ประมาณ45เซนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน
ยกต้นนั้นให้ดูหน่อยไอ้ต้นที่จับน่ะไอ้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนน่ะ นั่นแหละ โอ้ยนี่ก็200เพื่อน
ใบมันสวยไหม
ๆนี่ไอ้ต้นนี้แหละที่แม่ค้ายกเนี่ยสวยกว่าเขาแล้วมั้งเนี่ย
สวยหมดเลยนะ
แต่ใบเขาสวยหมดทุกต้นนะเพื่อนๆเพราะเขาโดนฝนเนาะ มันก็เลยสดชื่น
ใช่แล้วเพิ่งได้มาพี่เพิ่งไปเอามา
นี่ครับ 200มาซื้อเองดีกว่าให้แม่ค้าส่งก็ ตกลงราคาส่งกันเองนะ
ไม่ใช่หรอกแม่ค้าส่งแล้วมันเสียหายแล้วมัน
นี่อยู่ติดถนนเลยเพื่อนๆนี่
รู้สึก
แวะมานะครับมาเลือกซื้อ นู่นๆกำลังโดนฝนก็ออกดอกสวยเนาะ
ใช่กำลังแตก
นี่ครับ
เห็นไหมโกศลชมพู
ต้นไม้ โอ้โกศลชมพูนี่ อ๋อนี่ โกศลชมพูเพื่อนๆ ดูดอกของเขาครับนี่
ดอกชมพู
เหมือนดอกหญ้าเลย นี่สวยงามมาก นี่ครับไอโกศลชมพูนี่กี่บาทนี่
อันนี้ก็ราคาเดียวกัน
กี่บาท
อันนี้
200
150
150ต่อหนึ่งกระถางน่ะ
ใช่
150มีกี่ต้นเนี่ย
เดี๋ยวยกให้ดูมีสอง
ไอเนี้ย150 บาท
ใช่
เดี๋ยวให้ดูความสูงก่อน นี่ครับ150 บาท หนึ่งต้นมี นี่หนึ่งกระถางมีหลายต้นนะเพื่อนๆใช่ไหมเนี่ยไหมคะ
ใช่ค่ะมีสองสามต้น
แต่ใบเขาสวยงามมากเลยนี่ ซื้อไปไว้หน้าบ้านครับนี่
เปลี่ยน
สวยงามมาก
เป็นกระถางใหญ่เลยนะ
เป็นกระถาง นี่ครับสวยจริงใบเขาเนี่ย
สวยมาก
แล้วเขายังมีดอกแบบนี้อีก
ใช่ดอกชมพู
นี่ครับ150 บาทมาเลือกซื้อเลยที่ร้านนี่ นี่ครับ อยู่ติดถนนเลยมาเลือกซื้อนี่ไอ้ดอกนี่ก็กี่บาทเนี่ย
ไอ้นี่ก็ราคาเดียวกัน
150 บาท นี่ก็150 บาทครับเพื่อน
ชมพูกับขาวมันไม้แดด
ๆนี่ครับ เป็นไม้แดดใครที่อยากได้พวกไม้ผลเนาะ มีหมดทุกอย่าง
มี
นี่ล่ะนี่ล่ะ
อันนี้ก็150
150
ใช่
เขาเรียกอะไรเนี่ย
พุทธ
ต้นไม้สดชื่นหมดเลยครับช่วงนี้เนาะ
มันโดนฝน
โดนฝนดอกมะลิกี่บาทครับ กระถางหนึ่ง
ดอกมะลินะ100
100 บาท นี่ครับเพื่อนๆไอ้200นี่ก็
สวยมาก แต่อันนี้มันแพง
ไอ้นี่กี่บาท
อันนี้350ค่ะ
250ใส่ใบสักนะเพื่อนๆ
350
350ต้นใหญ่มาก
ไปเลย นี่เรา
ไอ้นี่ไม่แพงหรอกเพื่อนๆเพราะต้นสูง
รากมันทะลุแล้ว
แม่ค้าวาง ข้างล่างแล้วยืนเทียบหน่อย นี่ครับต้นสูงมากเลยนะเนี่ย ประมาณเกือบ1 เมตร 90 เซนมั้งเพื่อนๆนี่ครับ350ใบเขาสดชื่นมากเลยเนาะเนี่ย
ใบใหญ่
นี่ครับ
ใช่เนี่ยโอ้เงาวับเลย
นี่เงาแวบอันนี้แม่ค้าไปเอาน้ำมันมาทาใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่เพื่อนๆใบเขาเงาเองนี่ นี่
สวย
สวยจริงอันนี้เอาไปไว้หน้าบ้านเพื่อนๆใครที่อยู่แถวอำเภอกระสังจังหวัดสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ด้วยจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับขับรถผ่านมาก็เห็นร้าน
ใช่
นี่นะครับ เห็นร้านก็แวะมาเลยมาเลือกซื้อเลยนะครับนี่ ต้นไม้ก็ราคาถูกมากมีแต่ฟอร์มใหญ่ๆฟอร์มใหญ่มากเนาะต้นไม้แต่ละต้นนะครับ นี่นะครับ เราก็พี่เขาก็จัดยังไม่เสร็จผมอยากมาดูไอ้ต้น กวักนั่นแหละครับเพื่อนๆผมชอบไอ้ต้นกวักมากเลย เพราะมันแปลกดี ก็เลย เดินมาดู โอ้ยนี่เสน่ห์จันทร์อะไรเนี่ยเสน่ห์จันทร์เขียว
ใช่ค่ะ
กี่บาท เขียว
พวกนี้มันยังไม่ขึ้น
อ๋อยังไม่ นี่ครับ
มันยังไม่สวย
ยังไม่สวยยังไม่ขาย นี่ครับพวกกระถางอะไรก็มีนะเนี่ยมาเลือกซื้อเอาเอง นี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม มีอะไรจะบอกไหมร้านเราชื่ออะไรบอกหน่อย เร็ว
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรร้านชื่ออะไร
ร้านต้นไม้ปันดาว
บอกหน่อยเร็ว ชื่ออะไรนะ อ๋อไม่กล้าบอก
เขิน
เรียนอยู่ป.อะไรแล้วเนี่ย
วันหนึ่ง
ป.1ต้องเต้นเป็นแล้วไหนเต้นให้ดูหน่อยแล้ว หันหน้ามาทางนี้ อ๋อไม่กล้าเต้นครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ